คำใหญ่ๆเลยจ้า อืม แซ่บจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วกับน้องแววพาแซ่บจ้า วันนี้น้องแววพาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันจ้า กินแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า ผู้ใดบ้านได้กินข้าวแลงมากินนำน้องแววเด้อจ้า นี่ปลากระป๋องจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่อยากกินข้าวจ้า กินเส้นจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้า ควนห่วยๆ ซิมก่อนจ้า อืม แซ่บจ้า แซ่บจ้าพี่น้อง เป็นนัวๆจ้า กินเลยจ้า อืม ผักก็ใส่ตามที่มีนี่ล่ะจ้า ปลากระป๋องจ้า อืม คำใหญ่ๆเลยจ้า อืม ซดน้ำกันจ้า อืม ใส่อันปลาแดกนำจ้าพี่น้อง นัวดีดีจ้า ใช้ผักกาดขาวจ้าพี่น้อง ไทบ้านเพิ่นเอามาขายให้จ้าหัวบักใหญ่ หัวบักใหญ่หัวละสิบห้าบาทนึงจ้าพี่น้อง ว่ามัน โลพุ่นแล้วจ้า แซ่บอยู่จ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลง เทิงสิซดน้ำเทิงสิกินเส้น แกงปลาน้ำแดงจ้า อืม ปลากระป๋องตัวใหญ่ๆจ้า อืม ช้อนอันนี้มันบ่เหมาะสำหรับซดน้ำแกง อืม ปลากระป๋อง ตัวใหญ่ๆเลยจ้า อืม สำหรับคลิปนี้น้องแววก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามน้องแววนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแววได้ทำคลิปต่อๆไปจ้า สำหรับมื้อนี้น้องแววลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า